ทุกท่านสามารถติดตามอ่านนิยายเรื่องปราณจอมคนเหนือพิภพภาคปฐมบทล่วงหน้าได้ที่เพจหรือแอปทันวลัย Read the Right Fiction Lock เด็กดี และกวีบุ๊กหรือสนับสนุนอีบุ๊กได้ที่เมปมาร์เก็ตตามลิงก์ด้านล่าง และฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรากันครับ บทที่ 145 การประลองของสองสำนักตอนที่ 1เสนาภาคหัวเราะเบาๆหันมองวิสันตราวี ท่านไม่รู้อะไร ท่านผอ.นี่แหละเป็นพิธีกรงานคัดเลือกนักเรียนเข้าใหม่ทุกๆปีจนท่านผอ.กลายเป็นจุดขายของโรงเรียนมหานภาลัยไปเสียแล้ว <laughs> วิสันตราวีลูบเคราและยิ้มด้วยความทึ่ง ยิ่งการประลองนี้เหมือนเป็นการตัดสินชะตาของสองสำนักเลยนะยังไงข้าว่าปราณก็ต้องชนะอยู่แล้ว ปฏิมากรขยับมาด้านหน้าเวทีอีกเล็กน้อยสปอตไลท์สว่างวาบที่ลานประลองเสียงฮือฮาต้อนรับอีกครั้ง เอาละครับ ผมจะไม่เกริ่นนำให้เสียเวลาเพราะทุกท่านก็คงจะได้อ่านประกาศเรียบร้อยแล้ว การประลองยุทธในครั้งนี้ไม่จำกัดเวลาวัดกันที่ผลแพ้หรือชนะเท่านั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กหนุ่มร่างกำยำผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์เอกของสำนักเมฆมรกตคำรณเมฆมรกตครับ เมื่อสิ้นเสียงแนะนำตัวสปอตไลท์ก็สว่างวาบด้านข้างเวทีด้านหนึ่งปรากฏร่างสูงใหญ่ของคำรณยืนในท่วงท่าสง่างามเสียงปรบมือชื่นชมและเสียงโห่ร้องตีกันอึงคนึงไปหมด คำรณค่อยๆก้าวมากลางลานประลองพร้อมยกมือขวากำหมัดแน่นชูขึ้นสูงอันเป็นการแสดงถึงชัยชนะล่วงหน้าคำรณขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเลือดลมในกายพลุ้งพล่านอยากตะบันหน้าเด็กน้อยไร้สัมมาคารวะเสียเหลือเกิน คนเยอะเช่นนี้สิดี จะได้วัดกันไปเลยว่าสำนักหมัดอินทรีหรือสำนักเมฆมรกตสำนักไหนจะแน่กว่ากัน เสียดายที่ท่านพ่อไม่มีโอกาสได้มาดูข้าตะบันหน้าไอ้เจ้าเด็กน้อยนี่ ท่านผอ.หันมองอีกข้างหนึ่งของเวทีและประกาศแนะนำส่วนในฝั่งหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ครับเด็กน้อยผู้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการฌานยุทธผู้ที่มีพลังฌานสมบูรณ์เด็กอัจฉริยะวัย6 ขวบที่บรรลุขั้น12จะเป็นใครไปไม่ได้ทายาทสำนักหมัดอินทรีปราณโอรานปัตภี ไฟสปอตไลท์สว่างกันอีกฝั่งหนึ่งของเวทีปรากฏร่างของปราณเดินออกมาด้วยท่วงท่าสง่างามไม่มีอาการเขินอายหรือตื่นตระหนกเสียงกรีดกราด ปราณเดินเข้ามาอย่างช้าๆโค้งศีรษะให้คนดูยิ่งเรียกเสียงปรบมือได้มหาศาลบ้างก็ปะปากชื่นชมไม่มีเสียงโห่ฮาไล่เหมือนคำรณ พร้อมท่านตะโกนเรียกชื่อคุณหนูปราณกันดังลั่น คำรณที่จับจ้องอยู่อยากจะเห็นใบหน้าผู้ท้าทายสำนักเมฆมรกตและตัวเขายิ่งนักเมื่อเห็นร่างเล็ก สูงระดับเอวของเขาก็เบ้ปากนึกเย้ยในใจ เป็นไอเด็กตัวกระเปียกแค่นี้หรือชื่อปราณ ที่พิมพ์ละพันและใครๆก็ต่างพูดถึงกัน ตัวเล็กจริงๆเล็กซะด้วย <laughs> กล้าหาญท้าทาย เจ้ามันจะเก่งมาจากไหนกัน วันนี้ถ้าไม่เลือดตกยางออกก็ให้มันรู้กันไป ข้าก็คิดว่าตัวเจ้าใหญ่ๆกว่านี้ คำรณเองก็อดทนต่อไปไม่ไหวจึงระเบิดศึกน้ำลายเสียงดังลั่นชี้หน้าปราณที่กำลังเดินขึ้นลานประลอง ไอ้เจ้าเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมตัวกระเปียกแค่นี้ยังอาหารกล้าท้าทายสำนักเมฆมรกตที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของอาณาจักรชัยคราม วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึกปากซะบ้าง ปราณระหึในลำคอแม้จะชายหนุ่มร่างสูงเบื้องหน้าท่าทางเอาเรื่องยังสามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เปล่งวาจาเรียบง่าย เจ้าจะทำได้หรือ ศิษย์เอกของดุสิตผู้พ่ายแพ้แก่มารดาของปราณ น้ำเสียงที่ก้องกังวานชัดเจนได้ยินกระจ่างชัดและประหนึ่งว่ามีคลื่นกระแทกแตกกระจายเป็นรัศมีแบบเบาๆทำเอาผู้ชมแถวที่หนึ่งพากันขนลุกซู่มีเสียงเอะอะตกใจและก็มีเสียงหัวเราะกันลั่นกับประโยคที่ว่าศิษย์เอกของดุสิตผู้พ่ายแพ้แก่มารดาของปราณซึ่งมันคือหัวจั่วของใบประกาศที่รับรู้กันทั่วทั้งอาณาจักรแล้วนั่นเองเสียงหัวเราะพร้อมเสียงโห่สร้างความอับอายแก่คำรณยิ่งนักระเบิดศึกปะทะคารมยกสอง ไอ้เจ้าเด็กแสบ แกกล้าพูดไปพ่อแบบนี้เชียวหรือ เก่งแค่ไหนกันถึงกล้าพูดอย่างนี้ วันนี้ข้าจะสั่งสอนแกให้รู้จักที่ต่ำที่สูงสิบ้าง ปราณยังจ้องมองด้วยแววตาที่นิ่งไม่มีความเกรงกลัว แล้วส่ายหัวกล่าวช้าๆมองตาของคำรณจนเกิดประกายออร่าในดวงตาแล้วแวบหายไป เจ้าจะทำได้หรือ คำรณที่ออร่าแวบขึ้นในดวงตาของปราณก็สะดุ้งเล็กน้อยท่าทางตกใจ มันคืออะไรกัน ออร่าในตาของเจ้าเด็กนี่ ยิ่งเห็นอาการนิ่งสงบของปราณยิ่งรู้สึกหมั่นไส้กำหมัดแน่นยืนมั่นคงในท่าเตรียมพร้อม ปฏิมากรเห็นอาการเช่นนั้นก็รู้แล้วว่าคำรณกระหายจะพิชิตปราณให้ได้จึงยิ้มเล็กน้อยแล้วแนะนำต่อ เอาละครับ ในเมื่อทั้งคู่ได้ปะทะคารมกันพอหอมปากหอมคอแล้ว บัดนี้ได้เวลาปะทะร่างกายกันสักทีภายหลังเสร็จสิ้นการประลองให้ถือเป็นสิ้นสุด และขอความกรุณาอย่าทำเรื่องป่วนเหมือนเมื่อคราวที่แล้วกันนะครับ สิ้นประโยคสุดท้ายผู้ชมต่างหัวเราะร่านึกถึงวันที่ดุสิตหาเรื่องปลาและถูกปลายุทธวันสั่งสอนปิดท้ายด้วยออร่ารุนแรงของปฏิมากรจนดุสิตต้องบาดเจ็บและพ่ายแพ้อย่างราบคาบก็ยิ่งตอกย้ำประโยคดุสิตผู้พ่ายแพ้แก่มารดาของปราณได้อย่างชัดเจน ทั้งสองปลดปล่อยพลังชันยุทธและลงมือต่อสู้กันได้เลยครับ คำรณที่รอท่าอยู่แล้วก็ปลดปล่อยพลังออร่าสีเขียวมาห่อหุ้มตัวเขาวงแหวนสีม่วงปรากฏออกมาจากบนศีรษะแล้วหมุนวนรอบตัวเคลื่อนที่สู่พื้นอย่างช้าๆด้านหลังของคำรณปรากฏออร่าสีเขียวรูปพยัคฆ์มรกตอ้าปากคำราม ข้าคำรณเมฆมรกต ราหูยุทธขั้น17พลังฌานพยัคฆ์มรกต เสียงฮือฮาของผู้ชมโดยรอบสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคำรณยิ่งนักเขาภาคภูมิใจกับออร่าพยัคฆ์มรกต ยิ่งได้ยินเสียงฮือฮายิ่งทำให้อารมณ์ในการต่อสู้ร้อนแรงยิ่งขึ้น ออร่าพยัคฆ์มรกตด้านหลังรูปร่างใหญ่โตแต่เป็นออร่านิ่งๆไม่ได้ขยับแต่อย่างไร ผู้คนต่างปรบมือและวีดไว้กับการแนะนำตัวของคำรณ จากนั้นปราณจึงปลดปล่อยพลังฌานยุทธออกมาบ้างเขายืนนิ่งไม่ได้มีเบ่งพลังใดๆหลับตาลงนิดนึงแล้วลืมตาขึ้นพร้อมกับวงแหวนสีม่วงค่อยๆปรากฏขึ้นที่พื้นและหมุนช้าๆจนเป็นสีม่วงเข้มข้นแล้วออร่าสีขาวห่อหุ้มร่างกายก็ค่อยๆล้อมรวมลูกอินทรีขยับปีกด้วยท่าบินโฉบราวกับมีชีวิต ผู้คนที่เห็นเช่นนั้นต่างก็ฮือฮาตกใจเสียยิ่งกว่าออร่าพยัคฆ์มรกตเสียอีกต่างชี้มือให้ดูออร่าอินทรีขนาดมหึมาที่ขยับได้ราวมีชีวิตจริง ข้า ยุวาจารย์ปราณโอรานปัตตภี ลาหุยุทธขั้น13พลังฌานหมัดอินทรี ทันทีที่ปราณแนะนำตัวเสร็จเสียงผู้คนก็ดังอื้ออึงลั่นอาคารไปหมด ผ่านมาเพียงแค่กว่าแต่ละคนไม่คิดว่าปราณจะพัฒนาพลังฌานยุทธขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นแม้กระทั่งปฏิมากรเองก็ถึงกับตาโตจ้องมองท่าทางที่สวยงามสง่ายิ่งขึ้นกว่าเดิม อะไรกันเจ้าปราณ ผ่านมายังไม่ทันถึง2 เดือนดีเจ้าสามารถฝึกจนขยับขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นแล้วหรือ ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆของเจ้าก็คงต้องเพิ่มด้วยใช่ไหมเนี่ย หกมหัศจรรย์ มหัศจรรย์อย่างแท้จริง ทันทีที่ผู้ปกครองของหกมหัศจรรย์รวมถึงวิสันตราวีได้ยินการแนะนำตัวของปราณต่างก็หันมองกันเลิ่กลั่กไปหมดคิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยจะมีพลังฌานเพิ่มขึ้นสูงอีกหนึ่งขั้น วิสันตราวีตกใจเป็นที่สุดปาดเหงื่อที่ผุดขึ้นตามใบหน้าจ้องมองปราณที่อยู่กลางเวทีอย่างไม่เชื่อสายตา ไม่น่าเชื่อปราณระดับลูกยุทธขั้น13แล้วหรือนี่ วิสันตราวีหันมองผู้ใหญ่ทุกคนที่ว่าจะอึ้งและตกใจแต่ก็อยู่ในอาการสงบขยับยืนชิดขอบอัฒจันทร์เพื่อชมพลังฌานลูกยุทธขั้น13อย่างชัดๆ นี่พวกท่าน ไม่ตกใจกับปราณหรือไงเนี่ย วิสันตราวีหน้าซีดและงงกับผู้ใหญ่เหล่านี้มหิทธาที่ยืนกอดอกทึ่งในความสามารถของหลานชายก็หันมาอธิบายให้วิสันตราวีทราบด้วยเสียงขำๆเฮ้ย ท่านวิสันตราวี พวกเราตกใจกันจนชินแล้วล่ะ เมื่อไหร่ที่พวกเราเจอทั้งหกก็มีเรื่องประหลาดใจทุกครั้ง จนพวกเรารู้สึกว่าถ้าเจอเด็กๆแล้วไม่มีการพัฒนาอะไรเลยเนี่ยนะ มันกลายเป็นเรื่องแปลกประหลาดไปเสียแล้วสิ <laughs> ผู้ใหญ่ที่เหลือก็ให้เสียงสนับสนุนมหิทธาและหัวเราะพร้อมกันแล้วหันไปจ้องมองการประลองที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ทั้งสองอยู่กลางลานประลองขนาดใหญ่ ออร่าสองสีและพลังฌานประจำตัวปรากฏขึ้นมาเห็นเช่นนี้ก็เป็นดังการประเมินถึงระดับของพลังจิตเจ้าของออร่า ถึงแม้คำรณจะรู้ว่าออร่าประจำตัวที่สามารถขยับได้นั้นเจ้าของออร่าจะต้องมีพลังจิตที่สูงแต่เขาก็ยังไม่เชื่อเพราะขนาดอัครยุทธดุสิตที่ออร่าขยับได้ก็ยังมีชีวิตชีวาไม่เทียบเท่าออร่าอินทรียานเบื้องหน้าแม้แต่น้อยมันจะเป็นไปได้ยังไงกันที่เด็กโตแค่นี้สามารถสร้างออร่าให้ขยับได้ นี่มันหลอกลวงกันชัดๆข้าจะจัดการเจ้าสิเอง ปราณยืนขยับขากางออกย่อตัวลงเล็กน้อยแล้วยิ้มมุมปากพุ่งเข้าโจมตีคำรณในทันทีแข้งซ้ายสาดเข้าชายโครงคำรณอย่างรวดเร็วโดยที่เขาไม่ทันปัดป้องใดๆเพราะมัวแต่นึกถึงออร่าจึงโดนแรงอัดของแข้งซ้ายถลายไปไกลกว่า2 เมตรเสียงร้องอู้ของผู้ชมลั่นอาคารเสียงปรบมือได้พร้อมเพรียงกันนับว่าเป็นการเปิดฉากการปะทะที่คนดูชอบใจ ซัดมาเลยคนของสำนักอันธพาลเช่นนี้ เยี่ยมมากๆกระดูกปลานเอาอีกสั่งสอนไม่ให้หลาบจำ ว้ายเจ้าสำนักยังแพ้คำรณก็ต้องได้ชื่อว่าผู้พ่ายแพ้แก่ปังโฮ้ยว้าย สักพักคนที่เชียร์ปราณพอได้ยินประโยคสุดท้ายก็ตะโกนกันลั่นด้วยความโมโหและหมั่นไส้การกระทำอันธพาลของสำนักเมฆมรกต คำรนผู้พ่ายแพ้คำรนผู้พ่ายแพ้คำรนผู้พ่ายแพ้จนเริ่มลั่นทั้งอาคารทำเอาคำรนหน้าชากัดฟันแน่นแล้วเร่งพลังออร่าสีเขียวออกมา พยัคฆ์มรกตทลายสวรรค์ คำรนกะว่าจะปิดฉากให้ได้จะใช้กระบวนท่าที่รุนแรงทันทีออร่าควบรวมในมือที่ประกอบเป็นสามเหลี่ยมกลางหน้าผากนั้นแล้วก็พุ่งโถมเข้าหาร่างของปลาลาวพายุฝน เสียงออร่าปะทะร่างปลารัวสนั่นราวปืนกล ผสมเสียงหัวเราะอย่างสะใจของคำรน เฮ้อว่ายังไงเจ้าเด็กน้อย ตายซะเถอะ คำรนห่อตัวอัดแน่นออร่าในกรอบสามเหลี่ยมแล้วกดนิ้วเข้าหากันออร่าลูกปลายจำนวนมากมายก็พุ่งเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง ในขณะนี้รอบๆตัวของปราณก็เกิดฝุ่นควันขาวหนาขึ้นจนมองไม่เห็นออร่ายังคงพุ่งเข้าใส่ไม่หยุดไม่มีเสียงร้องใดๆเมื่อคำรนเห็นท่าว่าควรจะจบการประลองได้จึงผ่อนออร่าแล้วจ้องมองผลงานของตัวเองมือทั้งสองกำหมัดแน่นเท้าสะเอวหัวเราะรั่น ฮ่าฮ่าให้มันรู้ซะบ้างใครเจอกระบวนท่านี้ ยากที่จะรอดได้ เจ้าเด็กน้อยเอ้ย ทั่วทั้งอาคารเงียบในบัดดลต่างจ้องมองกลุ่มควันที่ค่อยๆจางหายอย่างช้าๆบางคนสีหน้าตกใจบางคนเริ่มออกอาการสงสารปราณทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าคำรนปลดปล่อยกระบวนท่าอันร้ายกาจอย่างเต็มกำลังและทุ่มสุดแรงซึ่งโหมพลังหนักหน่วงยิ่งกว่าพยัคฆ์มรกตทลายสวรรค์ของพิมพ์พัสยิ่งนัก คำรนยืนจ้องมองผลงานด้วยรอยยิ้มอย่างสุขใจเขาคิดง่ายๆว่าทุกอย่างต้องจบแล้วทุ่มเทพลังในกระบวนท่านี้ไม่เท่าไหร่เจ้าเด็กน้อยก็ต้องเรียบร้อย แต่ยังดีใจได้ไม่เท่าไหร่ทันทีที่หมอกควันที่ดูท่าว่าจะจางลงแล้วแท้จริงนั้นกำลังถูกดูดเข้าศูนย์กลางอย่างช้าๆจนเห็นบาเรียทรงกลมห่อหุ้มร่างตะคุ่มตะคุ่มโดยมีออร่าพยัคฆ์มรกตสีเขียวเข้มปรากฏขึ้นตรงกลางหน้าผากของเงานั้น ผู้ชมต่างร้องฮือฮาชี้มือให้ดูกันใหญ่คำรนก็จ้องมองตามไม่กระพริบ นั่นมันคืออะไรกัน ยังไม่ทันที่คำรนจะพูดอะไรต่อก็มีเสียงเล็กๆจากในหมอกดังสวนขึ้นในทันที พยัคฆ์มรกตทลายสวรรค์ย้อนกลับ ทันใดนั้นเองออร่าสีเขียวลูกปลายที่คำรนสาดใส่ปราณก็ย้อนกลับเข้าหาเขาอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะตั้งรับได้ทัน ตอนนี้ควันจางหายไปจนหมดร่างของปราณปรากฏอย่างชัดเจนในท่าประสานมือเป็นสามเหลี่ยมเหนือหน้าผากหันสามเหลี่ยมเข้าหาคำรนและเดินสืบเท้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกคนตกตะลึงนั่นมันท่าของสำนักเมฆมรกตนี่นาปราณสามารถใช้ได้ด้วยหรือเนี่ย ทุกคนต่างรู้ว่านี่คือกระบวนท่าของสำนักเมฆมรกตแล้วทำไมปราณถึงสามารถใช้ได้เฉกเช่นเป็นคนในสำนักการปลดปล่อยออร่าพยัคฆ์มรกตทลายสวรรค์มีความรุนแรงเทียบเท่ากับคำรนที่ปล่อยออกไปบัดนี้ได้ย้อนคืนกลับให้คำรนอย่างเต็มที่เป็นยังไงบ้าง โดนกระบวนท่าของตัวเองเข้าไป รู้แล้วหรือยังว่าคนอื่นรู้สึกยังไงปราณห่อตัวและกดนิ้วเช่นเดียวกันกับคำรน ออร่าโหมกระหน่ำรุนแรงรวดเร็วขึ้นแต่กลับมีวิธีการผู้ทำลายที่รวดเร็วรุนแรงกว่าคำรนยิ่งหนัก บทที่146การประลองของสองสำนักตอนที่2พยัคฆ์มรกตทลายสวรรค์ย้อนกลับโจมตีคำรนอย่างรุนแรงแม้เขาก็เดินไปไกลออร่าก็ยังพุ่งตามเข้ามาอย่างต่อเนื่องตามแบบฉบับของกระบวนท่านี้ทุกประการจนครบตามจำนวนที่คำรนปลดปล่อย คำรนกลิ้งต่อไปอีกหลายตลบก่อนจะหยุดแล้วพยุงร่างขึ้นกึ่งนั่งกึ่งนอนร้องโอดโอยกัดฟันแน่นพลันนึกในใจ ไอ้เจ้าเด็กปานนี่ เห็นทีข้าจะประมาทมันไม่ได้เหมือนที่ใครๆเตือนซะแล้วแต่ว่ามันใช้กระบวนท่านี้ได้ยังไงกัน คำรนชี้หน้าตำหนิปราณอย่างรุนแรงไอ้เจ้าเด็กขี้โกง แกไม่แอบเรียนวิชาสำนักเมฆมรกตตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ปราณหัวเราะร่าตะโกนกลับออกไป แบบนี้ไม่เรียกว่าโกง ข้าก็ใช้กระบวนท่าของเจ้านั่นแหละเอาคืนกลับไป ข้าไม่เคยคิดจะเรียนหมัดของสำนักเมฆมรกตผู้พ่ายแพ้แก่มารดาของปราณหรอก เสียงหัวเราะของผู้ชมดังลั่นอาคารพร้อมกับโห่ใส่คำรนแต่ละคนก็สงสัยว่าปราณทำได้อย่างไรแต่เขาก็ปล่อยให้เป็นความลับเช่นนั้นต่อไป ก่อนหน้าที่จะประลองยุทธปราณได้ร้องขอลูกกลอนดูดซับจากบุปผาแล้วกินเข้าไปในจังหวะที่เขากำลังยืนรอปล่อยตัว ปราณได้เห็นฝีมือของสำนักเมฆมรกตหลายครั้งจนจดจำกระบวนท่าสำคัญได้เกือบสมบูรณ์คนของสำนักเมฆมรกตจะต้องใช้กระบวนท่าใดกระบวนท่าหนึ่งที่เขาเคยเห็นในการโจมตีดังนั้นเขาจึงไม่เกิดความวิตกกังวลและตั้งรับกระบวนท่านั้น ด้วยฤทธิ์ของลูกกลอนดูดซับทำให้คู่ต่อสู้คิดว่าโจมตีสำเร็จแต่ผลสุดท้ายก็ถูกกระบวนท่าของตัวเองย้อนกลับไปทำร้าย ซึ่งผู้ที่รู้ความลับในข้อนี้ก็คือจักรพรรดิยุทธมโหสถและได้เล่าให้ผู้ใหญ่ของหกมหัศจรรย์รวมถึงวิสันตราวีฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วและความลับของลูกกลอนดูดซับนี้ปราณย่อมไม่บอกใคร คำรนลุกขึ้นยืนกำหมัดแน่นปัดเนื้อตัวไล่ฝุ่นควันออกจากร่างกาย แกช่างกล้ามากนะ ยังไงก็ตาม วันนี้ ข้าต้องเอาชนะให้ได้ ปราณส่ายหัวทำหน้าเบื่อหน่ายตะโกนกลับออกไปอีกครั้ง พวกเจ้านี่ก็แปลกนะ พูดประโยคอื่นไม่เป็นกันยังไง คำก็จะฆ่าสองคำก็อยู่ไม่ได้ คำก็จะต้องตาย อะไรกันนักกันหนาเนี่ยแล้วปราณก็พุ่งร่างหาคำรนแล้วก็แวบหายทำเอาคำรนงงเป็นไก่ตาแตกหันเรียนกวางทันที เปรี้ยง หมัดขวาของปราณพุ่งเข้าใส่กรามซ้ายคำรนอย่างแรงและหนักหน่วงราวกับค้อนจนหน้าโย้ตามแรงหมัดน้ำลายสาดกระเซ็นเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วจนคำรนแทบมองไม่เห็น อะไรของมันกันนี่โอ้ไอ้เจ้าเด็กนี่ทำไมมันเคลื่อนไหวได้ไวขนาดนี้ การเคลื่อนที่ว่องไวเป็นผลมาจากการฝึกในชั้นดาวดึงส์อยู่หลายครั้งรวมถึงการฝึกในห้องมหาราชทั้งสี่บวกกับการนั่งสมาธิภายหลังการฝึกทำให้พลังทุกด้านของปราณแข็งแกร่งขึ้นจนตัวเขาเองก็คาดไม่ถึง ผู้ชมเองต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นต่างนั่งกันเงียบกริบไม่ส่งเสียงใดๆเพราะมองแทบไม่เห็นร่างของปราณที่พุ่งหาคำรนมารู้อีกทีก็ต่อเมื่อร่างของเด็กน้อยซัดหมัดขวาเข้าเต็มกรามคำรนจนหน้าหันน้ำลายสาดกระเซ็นเป็นทางแลดูน่าเกลียด และทันทีที่คำรนเซธราก็มีเสียงโห่ฮาลุกขึ้นยืนปรบมืออย่างสะใจ จัดการมันเลยคุณหนุ่มปราณสั่งสอนให้มันหลาบจำซะบ้างไอ้พวกที่พ่ายแพ้แก่มารดาของปราณ ผู้ชมหลายคนเริ่มสะใจที่คำรนเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว คำรนได้ยินเสียงเชียร์ที่ย้ำเกียร์สำนักเมฆมรกตก็ยิ่งเกรี้ยวกราดน้อยนะแกยังไม่รู้ฤทธิ์ของสำนักเมฆมรกตอย่างแท้จริง ยังมาทำอวดเก่งปากดี คำรณย่อตัวกำหมัดแน่นพุ่งทะยานเข้าหาปราณอย่างบ้าคลั่ง กรงเล็บคำราม เล็บยาวแหลมตะปบฟันอากาศเสียงดังหวาดเสียวแต่ปราณก็หลบได้เพราะตัวเล็กกว่าและการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วทำให้คำรณฟันลมทุกหมัด ยิ่งโจมตีรวดเร็วแต่ตะปบอากาศก็ยิ่งเดือดดาลทวีคูณ และจังหวะที่ปราณหลบอยู่นั่นเองคำรณพอจะจับจังหวะได้ก็จึงสาดแข้งซ้ายเข้าที่ท้องปราณเต็มๆจนร่างน้อยลอยละล่องขึ้นกลางอากาศแล้วตกลงไปยังขอบลานประลอยข้างหนึ่งระยะไกลกว่า5 เมตรจากตัวของคำรณ เสียงกองเชียร์ร้องอู้ทำหน้าบิดเบี้ยวเหมือนได้รับความเจ็บปวดแทนปราณคำรณหัวเราะสะใจแล้วชี้หน้าแววตาดุดันราวกับมีไฟลุกโชติช่วงอยู่ในนั้น เฮ้อว่าอย่างไงบ้างล่ะ โดนเขาบ้างแล้ว สมใจเจ้าแล้วหรือยัง ปราณพยุงตัวลุกขึ้นยิ้มเย้ยมองหน้าแล้วก็ส่ายหัว พลังแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไม่ต่างอะไรกับพิมพ์พัฒน์เลย ทันทีที่ปราณเอ่ยชื่อพิมพ์พัฒน์ก็เสมือนจุดชนวนระเบิดความโมโหให้คำรณทันทีเขาพุ่งเข้าหาอย่างลืมตายพร้อมกับตะโกนด่าปราณ ไอ้เจ้าเด็กบ้าพิมพ์พัฒน์ไม่เกี่ยวอะไรด้วยเจ้าอย่าเอาเขามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ตะปบกรงเล็บคำรามเข้าอีกหน ปราณหลบได้แล้วสวนหมัดขวาเข้าที่ท้องครั้งนี้คำรณเริ่มจับจังหวะการปล่อยหมัดของปราณและปัดป้องได้สำเร็จจากนั้นทั้งคู่ก็สวนหมัดและลูกเตะกันเป็นพลวันจนก่อเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นอาคารฝุ่นควันออร่าสองสีโจมตีปะทะกันจนเกิดเสียงวิ่งวิ่งท่ามกลางเสียงปรบมือส่งเสียงเชียร์ด้วยความมันสุดแสนระทึกใจเมื่อเห็นการต่อสู้ที่รวดเร็วรุนแรง ไม่มีความเหนื่อยอ่อนต่างแลกหมัดแลกเท้าก็อย่างรวดเร็ว ทั้งคู่เร่งความเร็วและแรงในการโจมตีใส่กันมากขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีกระลอกคำรณจับจังหวะและความเร็วของปราณได้แม่นยำขึ้นไม่ว่าปราณจะปล่อยหมัดอะไรออกไปคำรณก็ปัดป้องและสวนกลับได้อย่างทันควันปราณเองก็กัดกรามแน่นสาดซัดหมัดเท้าเข่าศอกพยายามโจมตีอย่างเต็มที่แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรคำรณได้ ปราณกระโดดถีบเท้าคู่ใส่ร่างใหญ่ของคำรณแล้วตีลังกาเหนือพื้นที่เล็กน้อยมายืนสองขาคู่ที่พื้นแล้วงอเข่าถีบพื้นพุ่งหมัดเข้าหา อินทรีทะยานเกลียวออร่าสองสายคู่จากหมัดขวาปล่อยออกไปตรงๆเข้าหาร่างคำรณอย่างรวดเร็วรุนแรงคำรณก้มตัวหลบและยกแขนสองข้างขึ้นป้องกันแผ่ออร่าสีเขียวพยัคฆ์มรกตห่อหุ้มร่างกายฉับพลัน ปราณปล่อยหมัดซ้ายอินทรีทะยานอีกลูกด้วยความรุนแรงที่มากกว่าหมัดขวาทำให้ร่างใหญ่ของคำรณถึงกับต้องถอยกรูดร่างสั่นสะท้านเพราะแรงหมัดซ้ายที่ปราณปลดปล่อยออกมานั้นมีความรุนแรงจนตัวของคำรณยังต้องตกใจกัดฟันด้วยความเจ็บปวดเพราะมีออร่าห่อหุ้มร่างกายจึงสามารถลดแรงปะทะของหมัดได้ ปราณสืบเท้าขยับเข้าใกล้คำรณมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่คำรณไม่รู้ตัว ไอ้เจ้าเด็กบ้านี่มันมีพลังหมัดรุนแรงในเพียงนี้เชียวหรือ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นพลังของเด็กพลังมันมากเกินกว่าคาดคิดเหลือเกินการโจมตีก็รุนแรงราวกับผู้ใหญ่ ข้าต้องตั้งตัวใหม่ซะแล้วไม่เช่นนั้นต้องพ่ายแพ้แน่ ก่อนที่คำรณจะนึกอะไรต่อปราณก็เข้ามาในระยะประชิดเพียง1 เมตร อินทรีทะยานแปดทิศ ปราณสืบเท้าปล่อยหมัดออกไปแล้วเคลื่อนที่เป็นวงกลมจากช้าๆค่อยๆทวีความคล่องตัวและเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆจนผู้ชมเห็นการเคลื่อนที่ของปราณเป็นวงกลมมีพลังเส้นสายออร่าเกลียวสีขาวพุ่งเข้าหาคำรณที่จุดศูนย์กลางโดยคำรณทำได้แค่ปัดป้องร่างกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นโดยมีออร่าสีเขียวช่วยห่อหุ้มร่างกายคำรณกัดกรามแน่นด้วยความเจ็บปวดแม้กระบวนท่านี้เขาจะจดจำความรุนแรงได้จากฝีมือของวิทยาแต่กับฝีมือของปราณแล้วคำรณรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าแข็งแกร่งและรุนแรงกว่าวิทยาหลายเท่านัก บัดซบจริงๆเจด้วยนี่พลังฉานมันรุนแรงจริงๆคำรณกำลังนึกโกรธตัวเองอยู่ในใจเช่นนั้นที่ประมาทไม่สนใจคำเตือนของคนอื่นๆจนลิ้มรสความรุนแรงด้วยตัวเองจึงเริ่มหวาดวิตกตามที่ถูกเตือน พยัคฆ์สุวรรณประกายฟ้า พลันนั้นร่างของคำรณก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมกับออร่าสีเขียวที่ห่อหุ้มร่างกายขยายขนาดหนาขึ้นปรากฏแสงสายฟ้าแปรปราบขึ้นอีกชั้นและผลักดันออร่าอินทรียานแปดทิศจนหายไปในอากาศ พลังออร่าที่ปลดปล่อยออกมานั้นส่งแรงปะทะกระแทกร่างปราณจนถลายไปไกลกว่า5 เมตรแล้วกลิ้งลุ้นๆต่อไปอีกนิดจากนั้นปราณก็ดีดตัวขึ้นมาแต่ไม่ทันกับการพุ่งเข้าหาของร่างยักษ์ที่มีประกายสายฟ้าวูบวาบพร้อมกำหมัดขวาแน่นเสยปลายคางจนร่างปราณพุ่งขึ้นกลางอากาศคำรณเย้ยด้วยความสะใจและกำหมัดแน่นกรงเล็บคำราม แล้วกระโจนร่างตามขึ้นไปบนอากาศอย่างรวดเร็วกรงเล็บคำรามยาวขึ้นมาในเสี้ยววินาทีทั้งสองหมัดสะบัดเสยโดนร่างของปราณเต็มๆถึงกับส่งเสียงร้องรั่นเลือดสาดกระเซ็นเป็นสายแล้วถูกคำรณตวัดขาขึ้นเตะร่างลงมาสู่พื้นอย่างรวดเร็วรุนแรงกระแทกลานประลองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีกระลอกผู้คนฮือฮาอ้าปากค้างกับการต่อสู้ที่สุดแสนจะดุเดือดเลือดพล่านปราณส่งเสียงร้องลั่นผู้คนพากันแตกตื่นตกใจลุกขึ้นยืนดูกันทั่วหน้าผู้ปกครองของโฮมหัศจรรย์ชะโงกมองด้วยความเป็นห่วง แย่แล้ว ปราณพลาดท่ากับเจ้าคำรณซะแล้วสิท่าทางจะเจ็บหนักซะด้วยเสนาภาคพูดด้วยความตกใจธรรมวันรีบพุ่งเข้ามาดูแล้วตะโกนลงมาอย่างไม่อาย ปราณถ้าเจ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้เถอะรักษาชีวิตไว้ดีกว่า คำรณในร่างใหญ่ของกระบวนท่าพยัคฆ์สุวรรณประกายฟ้าเงยหน้าขึ้นมองตามที่มาของเสียงสยายยิ้มและจ้องมองปราณส่ายหัวช้าๆค่อยๆเดินย่างเข้ามาหา เฮ้อได้ยินที่แม่จะพูดไหม รู้ไว้ซะว่าเด็กก็คือเด็ก ไม่มีทางจะสู้แรงผู้ใหญ่ได้ แม้เจ้าจะเป็นเด็กอัจฉริยะ กล้าเก่งถึงราหูยุทธขั้น13แต่ยังไงก็ไม่มีทางเทียบข้าที่อยู่ขั้น17ได้หรอก ปราณมือกุมบาดแผลที่เจ็บแต่ก็ยังใส่ยิ้ม มันก็ไม่แน่ ดูร่างของเจ้าตอนนี้ดีกว่าที่จะมาสนใจกับข้านะ ทันทีที่ปราณพูดจบคำรณก็ก้มมองร่างของตัวเองที่อยู่ในกระบวนท่าพยัคฆ์สุวรรณประกายฟ้าก็พบว่ามีบาดแผลเหมือนรอยบาดเล็กๆมีเลือดไหลซิบๆคำรณมองด้วยใบหน้าตกใจพร้อมกับยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาดูก็เต็มไปด้วยบาดแผลคล้ายกับถูกมีดบาดเต็มไปหมด คำรณตกใจตาเหลือกค้างจ้องมองปราณอย่างไม่เข้าใจ อะไรกันนี่มันคืออะไรกัน ทำไมร่างกายของข้าถึงมีบาดแผลแบบนี้ จากนั้นไม่นานร่างพยัคฆ์สุวรรณประกายฟ้าก็ค่อยๆกลับสู่ร่างใหญ่ดังเดิมของคำรณ ผู้ชมเห็นอาการเช่นนั้นต่างก็ร้องอู้หูสงสัยกันอีกว่าเกิดอะไรขึ้นแน่นอนว่าผู้ที่ให้คำตอบนี้ได้ก็คือปราณเท่านั้นเขาลุกขึ้นยืนและดูแล้วอาการบาดเจ็บที่ได้รับแทบไม่ทำให้เด็กน้อยรู้สึกเจ็บอย่างที่คิด ปราณมองร่างที่ทรงตัวไม่อยู่ของคำรณแล้วพูดชัดๆเจ้าคิดว่าข้าโดนแค่นี้แล้วเจ็บหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า รู้จักการแสดงไหม ข้าแค่แสดงว่าเจ็บเท่านั้นเอง บาดแผลแค่นี้ไม่ทำให้ข้าเจ็บเท่ากับที่ข้าเคยเจอหรือฝึกมาหรอกแต่สิ่งที่เจ้าเห็นมันคือของจริง บาดแผลที่เกิดจากหมัดอินทรีทยาน8ทิศที่ผสมพิษเล็กน้อยเข้าไปในพลังออร่านั้นด้วย ได้ยินเช่นนี้ทั่วทั้งอาคารต่างก็ฮือฮามองหน้าคนข้างเคียงเสียงเงียบสักพักหนึ่งก่อนจะยกมือร้องเฮกันรั่นอีกรอบ เมื่อผู้ปกครองทั้งหมดได้ยินต่างก็โล่งใจวิสันตราวีหัวเราะชอบใจที่สุด โอ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย การแสดงว่าบาดเจ็บ โอ้ย นี่มันแสร้งทำให้ศัตรูตายใจชัดๆใครสอนปลายกันเนี่ยช่างเป็นอุบายที่แยบยลนักสำหรับเด็กอายุเท่าเขา บุญก็หัวเราะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วมองหน้าวิสันตราวี <laughs> ไม่มีใครสอนตอนนั้นแหละท่านวิสันตราวี ข้าเองก็ยังคิดแบบเดียวกับท่านเลย เข้าไปเอาวิธีการแบบนี้มาจากไหนกัน นั่นมันเล่ห์เพทุบายชัดๆเลยนะ <laughs> ไม่ทันที่กอดอกจ้องมองกลางลานประลองอย่างช้าๆนับเสียงสะใจ เอ้ยเจอกับพวกใช้เล่ห์เพทุบายแบบนี้ ก็ต้องเล่นงานกลับไปบ้าง <laughs> ข้าว่านะปราณคงวางแผนไว้คร่าวๆแล้วล่ะว่าจะจัดการกับการประลองนี้ยังไง นอกจากจะเอาชนะแล้วเนี่ยอย่าทำให้คำรณกลายเป็นคนโง่ไปซะได้ลึกล้ำนักนะเจ้าหลานชาย ทุกคนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่มีใครปฏิเสธถึงที่จักรพรรดิยุทธมหิทากล่าว ปราณจ้องมองแววตาดุดันเผยรอยยิ้มอย่างผู้ชนะ พิษจากหมัดอินทรียานแปดทิศซึมเข้าร่างกายเจ้าก็เพราะเอาแต่ปกป้องนั่นแหละพิษจะค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างช้าๆแต่ไม่ถึงกับทำให้เจ้าตายหรอกนะ คำรณตาเหลือกชี้หน้าปราณด้วยมือที่เริ่มสั่นเทาและตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกร่างกายเริ่มสั่นเทาบ้างแล้วพูดเสียงสั่นเครือไอ้เจ้าเด็กเจ้าเล่ห์ มัน มีเล่ห์เหลี่ยมไอ้เด็กขี้โกง ปราณขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นสะบัดแขนขาและลูบแผลที่อกอย่างไม่รู้สึกเจ็บ เฮ้ยโดนแค่นี้ เจ้ายังหาว่าข้าโกง แล้วสิ่งที่เจ้าใช้เล่ห์เพทุบายกับคนอื่น ไม่เรียกว่าโกงก็เรียกว่าอะไร ในเมื่ออยู่ในการประลอง ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเจ้าก็ต้องยอมรับมันให้ได้ ปราณยังไม่ได้เผด็จศึกคำรนเขาอยากทรมานคำรนต่อไปอีกสักเล็กน้อยแต่เขาไม่สามารถทรมานได้นานปราณใช้วิธีขู่เพื่อให้คำรนรู้สึกหวาดผวามากกว่าความจริงภายหลังจากการฝึกในห้องวิดูปักได้สำเร็จและก็ฝึกซ้ำถึง 2-3 ครั้งทำให้สภาพร่างกายของปราณในเวลานี้สามารถทนพิษได้ในระดับหนึ่งรวมทั้งยังควบคุมพิษเล็กน้อยในร่างกายได้แต่ละหมัดที่ปราณปลดปล่อยออกไปนั้นภายหลังจากฝึกแล้วออร่าพลังที่ปลดปล่อยกระบวนท่าต่างๆสามารถผสมพิษเข้าไปได้แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมพลังลมปราณแม้จะไม่ทำให้ศัตรูบาดเจ็บหนักหรือเสียชีวิตแต่ก็ทำให้ศัตรูรู้สึกชาได้ชั่วระยะหนึ่งจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับพลังชายุทธด้วยแม้ปราณจะเรียนกระบวนท่าหมัดอินทรีย์เพียง2หมัดจากท่านพ่อแต่ก็ไม่ทำให้การปลดปล่อยพลังหมัดของเขาเสียสมดุลแต่อย่างใดนั่นเพราะปราณจดจำแรงปฏิสัมพันธ์กับพื้นและเอามาใช้กับทุกกระบวนท่าที่เขาปลดปล่อยออกไปทำให้สามารถออมแรงและเพิ่มความหนักหน่วงได้มากขึ้น ในขณะนี้คำรณเริ่มพร่ามัวมองเห็นปราณเป็นภาพซ้อนกันเขาชี้มือและกัดกรามแน่นในจังหวะนี้เองปราณก็พุ่งเข้าหาและใช้หมัดขวาเสยปลายคางของคำรณจนร่างลอยเหนือพื้นดินเล็กน้อยแต่นั่นยิ่งทำให้พลังหมัดซ้ายที่กำลังจะปลดปล่อยใช้แรงได้อย่างเต็มที่มากขึ้น หมัดสอยดาวพิโรธ